สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด วันนี้เราเอารถกระบะมา ใส่ของให้ลุงขับรถ หาบอายปูนเอาบุญเจิงอายสั่งเอ็นนะ สั่งจะแล้ว กวายกวาย เฮ้ยเบาๆ หาวเสียงดังเกิน กวายกวายกวาย เขตชุมชนนะ แต่อ้วนแอร์เย็นเหรอ
อืมขี่รถแอร์ไม่ได้หรอก
<laughs>
มันง่วง
แอร์เย็นเกิน เบาๆนะ เจ้าถิ่นนะ เบาๆนะ เจ้าถิ่นนะ
สูนี่ไปจ้างมันลบรถ เขาเหยียบแล้วตุยได้นะ
ดูรถดีๆนะตาตรงนี้น่ะ ไม่เห็นเหรอเหมือนวันนั้นนะวัยรุ่นน่ะเขาโผล่มาเขาไม่ ไอ้นี่ เรานะ ไม่ดูเรานะ ทำไมเจ้าถิ่นเยอะจังเลยวะเนี่ย
เนี่ยเห็นไหมขาเป๋แล้วนะ
โอ้ยไม่หลบรถเนาะ
โดนรถเหยียบขาแล้ว
ข้างหน้าอีกหน้าตาเจ้าถิ่นนะ
ข้างหน้าดูดินะรถมอเตอร์ไซค์มายังนอนอยู่ มันไม่ขี้เกียจลุกบ่วะ ค่อยเป็นมาแล้วค่อยจะนอนที่ที่มันไม่มีรถผ่าน
โอ้เจ้ากันไหนเนาะมาถ้ารู้เรื่องขนาดนั้น เขาก็
ไม่เป็นมาแล้วบอก
เออ เขาก็พาไปตรงนั้นตรงนี้หาเงินแหละเนาะ ใครเขาจะให้นอนกินข้าวเฉยๆ เป็นค่อยเขาก็พาไปแสดงแสดงพาไป หาเงินหมาฉลาดเกิน
อะลงเลย
เจ้าก็พาไปนะ
มาสลาด
หมารู้มากไอ้นั่นน่ะ หมารู้เกิน รู้เกินหมา อาหลงน่ะ รู้หมดใครเขาพูดอะไร รู้ทุกอย่างน่ะ รู้ว่าเขาฆ่าไก่ ก็ไปรอกิน ไม่ให้กินก็อีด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 อยู่ข้างหู
ก่อนนะเท่าเลย
อืม
มันมีดอกใบ
ควายควายควาย
มันเมียนกับคือเฮ้ยเออ
ควาย ควาย อย่าไปก่อนนะเท้า เมื่อไปก็ไป ตาพี่ดุษรู้ไหมว่าขึ้นรถคืออะไร
รู้
ไม่รู้เหรอ
รู้ แต่มันไม่ทำ
ไม่รู้ ถ้ารู้ต้องทำดิอาหลงยังทำเลย พ่อกับแม่คืออะไรอาหลงยังรู้เลย ใคร
อีมันก็รู้มันไม่ทำ
ใครคือพ่อ ใครคือแม่ ใครคือปู่ ใครคือย่าอาหลงรู้หมด แต่หลงพูดไม่ได้ ควาย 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 ควาย
รถเยอะเลย
รถเยอะก็เบาๆค่อยๆไป เวลานี้รถน้ำแข็ง ฝนจะตกอีกหรือเปล่าไม่รู้วันนี้เนาะแต่อ้วนเบาๆนะตรงนี้นะมันโค้งนะ ถ้ารถเข้ามานะหลบไม่ทันนะ เบาๆข้างหน้ามีรถ ตะอ้วนระวังตรงนี้รถชอบโผล่ตรงข้างหน้าเนี่ย นี่ก็สวัสดีค่ะ